พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำ
คอลเกต เภสัชแอดวานซ์ไวท์เทนนิ่งเซรั่ม เอลเซ่เลเยอร์เค้ก
นึกว่าจะเบี้ยวซะแล้วอ่ะ
จะให้ทำอะไรก็ว่ามา
คุกเข่าสิ
อะไรนะ
บอกให้คุกเข่าไง จูบสิ จูบงามๆแล้วก็พูดว่า ขอโทษครับคุณนิด เอาชัดๆนะ นิดจะถ่ายไว้ดูเวลาที่นิดเบื่อ แบบนั้นแหละ
เล่นตลกอะไร
นิดก็แค่หยอกเล่นเฉยๆน่ะ นิดก็แค่แกล้งคุณเล่นเท่านั้นเอง
สะใจมากไหม
ไม่เอาน่าเบน ไม่โกรธสิ นิดก็แค่อยากเล่นสนุกกับเบนแค่นั้นเอง เบนก็รู้นี่ว่านิดเป็นคนนิสัยเสียแบบนี้แหละ
ช่างมันเถอะ ตอนนี้นิดพอจะมีเงินให้ยืมไหมอ่ะแล้วถ้าจะให้ทำอะไรชดใช้เนี่ยฉันยอมทำทุกอย่างเลย
เรื่องเงินน่ะไม่ต้องห่วงหรอก
เรื่องอะไรเนี่ย
ก็งานไง ของเคยๆ ถ่ายคลิปแบบที่เบนถนัด ก่อนหน้านี้นิดก็เคยถ่ายคลิปเราลงโซเชียลนะ แต่เบนออกจากวงการไปนานคงไม่รู้ แต่รอบนี้ ลูกค้าอยากดูสามคน
สามคนเหรอบ้าไปละถอยไปเลยปะ
เฮ้ย อืมกูบอกแล้วไงว่ากูชอบคนใจสู้แบบนี้ถือเป็นดอกทบต้นเงินที่แม่มึงติดหนี้กูไว้กับที่น้องมึงฟาดกระบาลกูไง จะบอกให้นะว่าคนอย่างมึง สเปคกูเลย
ผมนี่สเปคพี่เลยงั้นเหรอ
ใช่
เฮ้ยมันหนีไปได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย ชิบหายแล้ว
เฮ้ยรอกูด้วยดิวะ เฮ้ยรอด้วย
ผมมีเรื่องจะขอร้องคุณ
ได้สิ
ผม
ข้ามารับเจ้าเรารีบไปกันเถอะส่วนเรื่องอื่นๆเดี๋ยวข้ากลับมาจัดการให้
ได้เวลาแล้วช้าไปจะไม่ดี
นายบัญชาตายเพราะอุบัติเหตุตกบันไดตายพระพุทธเจ้าข้า
ชายผู้นี้กระทำบาปนับไม่ถ้วนทั้งหลอกลวงผิดลูกผิดเมียผู้อื่นทำให้ผู้อื่นได้รับความอับอายต้องได้รับโทษอย่างสาสมพระเจ้าค่ะ
แต่ยังมีจิตสำนึกที่ดีนับว่ายังมีสำนึกเพราะว่าในช่วงสุดท้ายของชีวิตเขาได้สำนึกผิดและกลับตัวทำความดีมีจิตเป็นมหากุศลเพราะว่าเขาได้บริจาคร่างกายให้กับผู้อื่น
นั่นเป็นเพียงการบริจาคเพราะช่วยน้องสาวตนเองไม่ใช่หรือท่านสุวรรณ
ยังยังมีอีกตั้งสามคนที่ได้รับอวัยวะของชายผู้นี้ไป
บุญส่วนบุญบาปส่วนบาปมันหักล้างไม่ได้ เจ้าผู้เต็มไปด้วยตัณหาและสำนึกในช่วงสุดท้ายของชีวิตนี้จงไปสู่สังคตะนรกหลังจากหมดวิบากเราจะให้โอกาสเจ้ากลับไปสั่งสมคุณความดีใหม่ในภพภูมิมนุษย์สืบต่อไปพาตัวมันไป
เดี๋ยวก่อนครับ
จะมีอะไรอีก
คือผมจะจะขออนุญาต คุยกับเธอครับ
ข้าอนุญาต
ขอบคุณครับ ผมขอบคุณคุณมากนะที่คอยโผล่มาเตือนสติผมอะแล้วก็ขอโทษด้วยที่เป็นคนดีไม่ได้อย่างที่คุณหวังตอนแรกผมสงสัยนะว่าคุณเป็นใครอะตอนนี้หัวผมรู้แล้วล่ะ
เมื่อรู้ว่าผิดบาปนำมาซึ่งความเจ็บปวดก็จงเรียนรู้เพื่อก้าวผ่านไม่ให้ก่อกรรมซ้ำอีกพามันไปลงทัณฑ์ในนรก
ไปได้แล้ว
คนมีสันดานชั่วย่อมเดือดร้อนเพราะกรรมของตน
โตไวๆเนื้อแน่นๆ
นางเลี้ยงเจ้าเต่าให้สุขสบายเพื่อรอวันที่จะฆ่ากิน
ใจคอช่างเหี้ยมโหดจริงๆ
ถึงเวลาของเจ้าแล้วเจ้าเต่า
ที่เตยทำน่ะมันบาปนะ
ถึงเจ้าจะหนีกรรมในโลกมนุษย์ได้แต่เจ้าไม่มีวันหลีกหนีกรรมในยมโลกนี้ได้นางใบเตยบัดนี้ ข้าจะพิพากษาให้เจ้าไปชดใช้กรรม
พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกันต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายมว้าฮ่าฮ่าฮ่า
สามแรงแข่งขันทำดีทำดี เจาะถึงถึงถึง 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 พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกันต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายมว้าฮ่าฮ่าฮ่า
สามแรงแข่งขันทำดีทำดี เจาะถึงถึงถึง เจาะถึงถึงถึง เจาะถึงถึงถึง
พญายมว้าฮ่าฮ่าฮ่า
สามแรงแข่งขันทำดีทำดี เจาะถึงถึงถึง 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 พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกันต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายมว้าฮ่าฮ่าฮ่า
สามแรงแข่งขันทำดีทำดี เจาะถึงถึงถึง เจาะถึงถึงถึง เจาะถึงถึงถึง